สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันกับคลิป Root Words ใน อี พี ที่ สี่ แล้ว วันนี้ก็มาต่อกันที่ สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ นะคะสำหรับรากศัพท์ที่น่ารู้นะคะคำแรกก็คือ nat นะคะ nat ก็แปลว่า born นะคะ แปลว่าเกิดนะคะ หรือ birth นะคะ ยกตัวอย่างก็เช่นคำว่า natality natality เป็นคำศัพท์หรูหราของคำว่า birth rate นะคะ ก็คืออัตราการเกิด native native ก็แปลว่า พวก เอ่อ เป็นพื้นบ้าน มีมาแต่กำเนิด อะไรอย่างเงี้ย คนท้องถิ่น อะไรอย่างนี้ ก็เป็นได้ทั้ง adjective แล้วก็คำนามนะคะ แล้วก็จะเห็นคำว่าอะไร native speaker อย่างเงี้ย ก็เป็นแบบ เอ่อ เจ้าของภาษานะคะ แปลรวมๆก็จะได้อย่างนั้นเนาะ หรือเป็นคำว่า nationality nationality ก็คือสัญชาตินะคะ สัญชาติ ต่อไป nov นะคะ nov new nov แปลว่า new แปลว่าใหม่ อย่างเช่นคำว่า novel novel อันเนี้ยถ้าเป็น adjective นะคะ ก็จะแปลว่าใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำนามเนี่ยก็จะแปลว่านวนิยายนะคะ อันนี้เราอยู่ในรากศัพท์นี้ก็จะแปลว่าใหม่ หรือว่า renovate นะคะ renovate ก็คือเป็น renovate อะแหละ novice novice ก็คือสามเณรนะคะ หรือที่คุ้นๆก็คือ innovative นะคะ innovative ที่เป็นคำคำนามของเขาก็คือ innovation นะคะ ก็เป็นพวกนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ย สิ่งแปลกใหม่ ต่อไปนะคะก็คือ path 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 pass นะคะ ก็คือ feel แปลว่ารู้สึก ที่เห็นบ่อยๆก็คือคำว่า empathy นะคะ empathy ก็คือนะคะ เราก็ได้ยินมาว่า empathy เนี่ยไม่เท่ากับ sympathy นะคะ แต่ว่ามันก็คือการที่เราเห็นใจคนอื่น เช่นเดียวกันเนี่ยแหละนะคะ มีเส้นบางๆกั้นอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นคำในแง่บวกนะคะทั้งคู่นะคะ เราก็ได้ไปเจอเนี่ยว่าว่า empathy ก็คือแบบเราเนี่ยเข้าใจสถานการณ์นั้นๆของคนนั้น เพราะว่า เราอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะมาก่อนในอดีต ในขณะที่ sympathy ก็คือเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เดียวกันกับคนนั้นนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็รู้สึกแบบเสียใจรู้สึกสงสารคนนั้นๆนะคะ แต่มันก็คล้ายคลึงกันนะคะ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันก็ประมาณกันละกัน แต่มันอะตรงข้ามกับคำว่า antipathy antipathy ก็คือแบบความเกลียดชังนะคะ ก็คือไม่ใช่เห็นใจคนอื่นและไม่ชอบละอันนี้ ต่อไปก็คือ pedpod นะคะ ก็แปลว่าเท้า อย่างเช่น pedal นะคะ pedal ก็คือไอตัวที่เหยียบ ที่เหยียบในที่นี้ก็คือที่เหยียบคันเร่งก็ได้ หรือว่าเป็นที่เหยียบเปียโนเครื่องดนตรีก็ได้นะคะ ต่อไป pedestrian นะคะ pedestrian pedestrian ก็คือคนเดิน คนเดินถนนน่ะ คนเดินฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็น quadruped quadruped ก็คือที่มีสี่เท้านะคะ หรือเราจะแปลอย่างนี้ก็ได้ four leg four leg นะคะ ก็ได้เหมือนกัน phil นะคะ phil แปลว่า love นะคะ ใครชื่อ Phil เนี่ยก็แบบชื่อชื่อรัก ชื่อ love อะไรอย่างนี้น่ารักดีนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไร คำว่า philosophy philosophy แปลว่าปรัชญา ปรัชญานะคะ เป็นคำว่า philanthropist philanthropist ก็คือคนที่ใจบุญนะคะ คนใจบุญ คนใจบุญ <laughs> หรือจะเป็นคำว่า bibliophile bibliophile ก็คือคนที่เออชอบอ่านหนังสือนะคะ ไม่น่าจะเป็นประเภทเดียวกันกับ bibliophobia เนาะ ถ้าคนที่เป็น bibliophobia ก็คนที่แบบไม่ไม่ชอบหนังสือกลัวหนังสือเลยด้วยซ้ำไป photo photo ก็คือ light แปลว่าแสงอีกแล้วนะ อย่างเช่นอะไรเลยเนี่ย photosynthesis นะคะ photosynthesis ก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ หรือจะเป็นคำว่า photocopy Photography นะคะ copy อะไร copy ก็คือการซีร็อกหรือซีร็อกก็ได้เป็นได้ทั้งคำนามแล้วก็เป็น verb นะคะ หรือเราจะไปบอกว่าใครเนี่ยมันช่างถ่ายรูปแล้วออกมาดูดีเหลือเกิน คนนี้เป็น photogenic ก็คือถ่ายรูปแล้วขึ้นน่ะ ถ่ายรูปขึ้น ไม่ใช่แบบถ่ายรูปอัพขึ้นแบบนั้นนะ ขึ้นในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าดูสวยดูดี ดูเลิศอะไรอย่างนี้นะคะ Port แปลว่า carry แปลว่าถือ คำนี้เลย portable นะคะ ไม่ใช่แปลว่าถือโต๊ะนะ portable แปลว่าที่พกพาได้อะ ที่พกพาได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้เนาะเราไม่ต้องแบกคอมแบกโน้ตบุ๊กอะไรไปไหนแล้ว เพราะว่าเรามี iPad เราก็บอกได้ว่า iPad เนี่ยมันเป็นมันแบบ iPad is a portable device ก็คือเป็น device อุปกรณ์ที่มัน portable พกพาได้ทุกที่เลยนะคะ หรือจะเป็นคำว่า transportation การขนส่ง portly portly ก็คือคนน้ำหนักเยอะ หรือว่า overweight นะคะ Prim prim แปลว่า first แปลว่าอันดับหนึ่ง อย่างเช่นคำว่านี่เลย primary นะคะ primary ก็คือเป็นหลัก จะเป็นคำว่า primitive primitive ก็คือดั้งเดิมนะคะ ดั้งเดิม Psych psych แปลว่า mind นะคะ แปลว่าจิตใจ อย่างเช่นคำว่า psychology นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จิตวิทยาใช่ไหมนะ หรือว่า psychiatrist psychiatrist แปลว่าจิตแพทย์นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ นักจิตวิทยา ถ้านั้นจะเป็น psychologist นะคะ script script นะคะ script ก็คือ write แปลว่าเขียนอีกแล้ว โอ้ รู้สึกมีเขียนเยอะเนาะ รากศัพท์ก็ซ้ำๆกันเนี่ยแหละ รู้ไปก่อน รู้ไว้ใช่ว่านะ บางทีก็ไม่เกี่ยว <laughs> แต่ transcribe เนี่ย transcribe แปลว่าถอดความนะคะ ถอดความหรือว่าทำสำเนา prescribe คำนี้เนี่ย ถ้าเป็นหมอก็คงต้องคุ้นเคยเนาะ เพราะว่าแปลว่าเหมือนแบบเขียนใบสั่งยาอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นคำนามของเขาก็คือ prescription การออกใบสั่งยา การเขียนใบสั่งยานะคะ